วัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับสำหรับวันนี้ครับมาพบกับจับมาแบ่งปันนะครับ วันนี้ อี พี ที่สามนะครับโอ้โหนะครับวันนี้มาลองรับเรื่องชมดูนะพี่นะ ส่วนเลนจา อี พี จับมาแบ่งปันนะครับ จะมีค่าส่งอยู่มาเหมาประมาณ สี่สิบบาทนะครับ เพียงแค่ สี่สิบบาทเท่านั้นพี่นะค่าส่งมาเหมานะ เดี๋ยววันนี้ครับเรามารับชมกันดูพี่นะฮะหากชอบถูกใจนะรายการไหนที่ผมจับมาให้พี่ๆนะฮะได้มาแบ่งปันกันนะครับนะปิดกันเข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้นะฮะหากชอบถูกใจจะฝากกดแชร์ฝากกดไลค์การส่งกระตับคล้ายกันด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามารับชมกันครับพี่นะครับรายการที่หนึ่งกันเลยแล้วกันนะครับ บอกเลยว่าวันนี้ใครสายเสมา ใครสายเหรียญสองหน้าห้ามพลาดครับ มารับชมพร้อมๆกันพี่นะ รายการที่หนึ่งกันเลยครับรายการที่หนึ่งนะครับมาเป็นเหรียญรุ่นนะฮะเสมาหลวงปู่บุญมารุ่นคงกระพันครับนี่ฮะนี่ฮะเลขค้นเบอร์หมายเลขยี่สิบแปดนะครับนะน่าจะเป็นขอบชนวนนะพี่นะเนื้อมหาชนวนมวลสารนะครับหน้ากากสองกษัตริย์ครับทองนาคนะครับหน้ากากสองกษัตริย์ทองนาคพี่นี่ฮะองค์นี้สวยๆเลยพี่ชายนี่ฮะนี่ฮะงามๆพี่องค์นี้นะครับผมขอร้อยแปดสิบบาทนะครับร้อยแปดสิบบาทนะครับค่าส่งมาเหมาพี่ค่าส่งสี่สิบบาทพี่เหมาเลยนะครับนะพี่เอากี่องค์ก็ค่าส่งก็สี่สิบนะนะบอกเลยสวยๆพี่ชายนะครับรายการนี้นะฮะรายการที่หนึ่งนะครับ ต่อมาครับรายการที่สองพี่นี่รายการที่สองพี่นะเป็นเนื้อทองทิพย์หรือเปล่าพี่นะครับลงยาขอบขาวลงยาซุ้มน้ำเงินพี่นะผิวกระจกนะด้านหลังเหรียญนี่ผิวกระจกเลยนะพี่นะซุ้มโบน้ำเงินนะครับนี่นะฮะด้านหลังเป็นหนุมานนะครับรุ่นคงกระพันนะครับรายการนี้เลขโค้ดเบอร์หมายเลขสี่สิบห้านะครับหลังกระจกนะพี่นี่ฮะรุ่นคงกระพันนะพี่นะสวยๆแบบนี้พี่ชายนะครับนะรายการนี้ก็ร้อยแปดสิบบาทเหมือนกันนะครับร้อยแปดสิบบาทเหมือนกันนะครับรับสององค์ขึ้นไปนะฮะค่าจะส่งฟรีนะพี่นะรับสององค์ขึ้นไปค่าจะส่งฟรีนะครับนะฮะลืมแจ้งเลยนะครับรับสององค์ขึ้นไปค่าจะส่งฟรีนะครับ ต่อมาครับรายการที่สามนี่โอ้โหรายการที่สามนะครับมาเป็นงานฉลุครับนี่ด้านหลังนะพี่นะเลขโค้ดเบอร์ตัวเดียวหลักเดียวด้วยพี่นะครับรุ่นนี้นะเป็นรุ่นเสมารุ่นคงกระพันนะครับของหลวงปู่บุญมานะฮะนี่ฮะโอ้โหงานฉลุนะพี่นะงานฉลุนะหลวงปู่สวยๆพี่ชายนะครับหน้าหน้าองค์ปู่หน้าพื้นในข้างหน้านี่หน้าฉลุนี่นะเลขโค้ดเบอร์ตัวเดียวด้วยพี่นะครับหมายเลขสี่พี่โอ้โหรายการนี้นวะนะพี่นะตอกนวะนะครับนี่ฮะผมว่าอยู่ฮะผิวดูรังหัวรังเด้งอยู่นะ <laughs> นี่ฮะรายการนี้เป็นนวะนะพี่นะ นี่ฮะนวะนะครับองค์นี้นวะนะครับ องค์นี้นวะนะครับผมขอที่สองร้อยแปดสิบบาทนะครับองค์นี้ขอที่สองร้อยแปดสิบบาทนะแต่ผมว่าน่าจบเป็นพันนะ นวะผมน้อยมากน่าชุบเงินผมน่าว่าอาจจะหน้ากากเงินแท้ก็ได้นะพี่นะอันนี้ไม่แน่ใจนะพี่นะ นี่ผมจับมาให้นะพี่นะนี่ฮะ สวยๆนะแต่นวะต้องคู่หน้ากากเงินนะเอาไม่เป็นไรพี่เอาเป็นว่าผมเปิดสองร้อยแปดสิบบาทพอพี่นะครับสองร้อยแปดสิบบาทพอพี่รายการที่สามนะครับ ต่อมาครับนะมาเป็นเสมาเสือคาบแก้วนะครับ นะฮะต่อมามาเป็นเสมาเสริมคาบแก้วหลวงปู่เถิงนะครับนะผมได้มาสามเหรียญเองพี่นะได้มาไม่เยอะมากพี่รายการนี้นะครับเป็นเนื้อหล่อนะครับเนื้อหล่อโบราณดินไทยครับนะเลขโค้ดเบอร์หมายเลขหกสิบหกต่อโค้ดพิเศษนะครับนะช่วงอ่าที่ระลึกนะฮะฉลองอายุครบแปดรอบนะครับนี่หลวงปู่เถิงปัญญานะวโรนะครับวัดบ้านอะไรนะฮะจังหวัดศรีสะเกษนะฮะเลขโค้ดเบอร์หมายเลขหกสิบหกนะครับเนื้อพิเศษนะครับเนื้อหล่อโบราณดินไทยพี่นี่ครับนี่ฮะ สวยงามนะสวยไหมพี่นะครับรายการนี้หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบบาทพอพี่นะรายการที่สี่นะครับ ต่อมาครับรายการที่ห้าเป็นหลวงปู่เถิงเหมือนกันครับพี่นี่ครับ โอ้โห นะ เดือดเลยครับแต่ละองค์นะฮะถูกใจพี่ๆแน่นอนนะครับสายเสมาเลยครับนานๆจะมีเหรียญเสมามาแบ่งปันพี่ๆนะครับรายการนี้เลขค้นเบอร์หมายเลขห้าสิบห้านะครับรายการนี้เลขค้นเบอร์หมายเลขห้าสิบห้าพี่รายการนี้เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟหน้ากากชุบน้ำทองนะครับขอบอัปปาก้าลงยาซุ้มแดงขอบน้ำเงินพี่นี่ฮะ รายการนี้นะครับนะรายการนี้ผมขอที่สองร้อยห้าสิบบาท รายการนี้ผมขอที่สองร้อยห้าสิบบาทพอพี่นะฮะงานฉลุนะครับนะหาที่ราคานี้ไหนไม่ได้พี่นะค่าจะส่งอีกสี่สิบบาทนะส่วนถ้าพี่รับสององค์ขึ้นไปไม่มีค่าจะส่งนะครับนี่ฮะรายการที่สี่งามโป้นะครับ ต่อมาครับรายการที่ห้าโอ้โห รายการที่ห้าเดือดเข้าไปอีกครับรายการที่ห้าเดือดเข้าไปอีกพี่รายการนี้เป็นเนื้อทองมันแดงมันปูนนี่ฮะต่อคดแปดรอบหน้ากากขอบทองทิพย์ทองเหลืองลงยาขอบแดงซุ้มน้ำเงินพี่เลขคนเบอร์สองหลักหมายเลขสองศูนย์พี่โอ้โห รายการนี้ก็สวยชะมัดนะฮะรายการนี้ก็สวยชะมัดนะครับรับสององค์ขึ้นไปส่งฟรีนะพี่รายการนี้ก็สองร้อยห้าสิบบาทเช่นกันครับรายการนี้ก็สองร้อยห้าสิบบาทเช่นกันพี่นะรายการที่หกครับ ต่อมาครับรายการที่เจ็ดครับนี่รายการนี้เป็นหลวงปู่อิ่มกันบ้างนะครับเป็นเนื้อทองทิพย์ซาตินลงยาขอบแดงลงยาข้างในน้ำเงินโบเขียวครับนี่ฮะเลขคนเบอร์หมายเลขเจ็ดสิบสองรวมกันที่เก้าพี่นะครับรุ่นนี้นะครับนะเป็นรุ่นที่ระลึกนะฉลองอายุครบหนึ่งร้อยเจ็ดปีนะพระราชมงคลวชิระปัญญาหลวงปู่อิ่มนั่นเองนะครับนะนี่ฮะ เลขคนเบอร์เลขเจ็ดสิบสองนะครับรวมกันที่เก้าพี่นะเลขสวยกันเลยนะรายการนี้ขอที่สองร้อยบาทนะฮะรายการนี้ขอที่สองร้อยบาทหน้ากากเสมือนจริงนะครับรายการที่เจ็ดนะครับสองร้อยบาทพอพี่นะครับ ต่อมาครับพี่ชายมาเป็นเหรียญกลมมาบ้างนะครับเหรียญกลมเข้ามาสี่รายการนะเหรียญกลมน้องเข้ามาสี่รายการที่รายการนี้เป็นเหรียญเจริญพรนะหกแปดนะฮะลงยาธงชาตินะครับเนื้อมหาชนวนเลขโค้ดเบอร์หมายเลขตัวเดียวนะหมายเลขสี่พี่รายการนี้เอาไปสองร้อยนะครับรายการนี้จับมาได้มีองค์เดียวพี่สองร้อยนะครับมาคู่กับอ่าองค์นี้นะครับอ่าองค์เมื่อกี้นะครับองค์ที่แปดนะครับเอาไปสองร้อยบาทพอนะครับต่อมาครับรายการที่เก้า รายที่เก้าครับเป็นเนื้อทองแดงซาตินลงยาอ่าหมายเลขโค้ดเบอร์หมายเลขหกครับเนื้อทองแดงซาตินนะครับนะเป็นงานประกบสองหน้านะหรือเรียกเป็นงานเหรียญสองหน้าพี่นะบอกเลยนะครับนะ อ่าเมื่อก่อนผมเอามาปิดหกเจ็ดร้อยนะครับอันนี้ผมได้จับมาแบ่งปันพี่น้องนะครับรายการนี้แบ่งปันเพียงแค่สี่ร้อยนะฮะ รายการนี้แบ่งปันเพียงแค่สี่ร้อยบาทพี่นะครับถูกใจปิดกันเข้ามาได้นะพี่นะสี่ร้อยบาทเองพี่ได้ถึงสองหน้านะครับนะเป็นงานอ่า limited หน่อยนะหายากนะครับเรื่องงาน rare นะครับต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปครับรายการที่สิบ รายการที่สิบเป็นเหรียญเจริญพรพี่นะครับเป็นเหรียญเจริญพรสองหน้าพี่นะผิวลุ้งกับชุบเงินนะครับนะ นี่ฮะรายการนี้มีอาแถมมาให้ด้วยนะครับนี่รายการนี้ก็มีนะสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับนี่อันนี้สองอันนี้งานประกบเลยประกบเหรียญนะเลขคนเบอร์หมายเลขยี่สิบเจ็ดพี่นะรายการนี้สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับได้รับองค์นี้อุดมวลสารไปด้วยนะครับนะมาคู่กันพี่นะครับนี่ สวยงามพี่ตอกโค้ดศาลานะนี่สวยๆ นะครับรุ่นเจริญพรเหนือดวงนะครับนะรายการนี้สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ อ่าส่งฟรีนะพี่นะนี่รายการนี้ส่งฟรีนะครับนะรายการที่สิบ ต่อมาครับรายการที่สิบเอ็ด เอ้ยไม่ใช่พี่รายการเออใช่รายการที่สิบเอ็ดรายการนี้เป็นหลวงปู่เถิงนะครับปัญญาวโรนะครับเป็นเหรียญเจริญพรเนื้อทองประธานซาตินเลขคนเบอร์หมายเลขสิบสามนะครับนี่ฮะต่อโค้ดแปดรอบหนึ่งหน้าต่อโค้ดทองด้านหลังอีกข้างนึงครับนี่รายการนี้สี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาทนะครับเหรียญประกบสองนะเหรียญประกบสองหน้านะครับนี่ สวยๆพี่ชายรายการที่สิบเอ็ดนะครับลองเลือกดูนะครับลองเลือกดูได้ครับพี่ๆนะฮะชอบถูกใจรายการไหนนะครับนะ นี่ฮะ ต่อมาครับรายการที่สิบสอง รายการที่สิบสองนะครับ รายการที่สองมาเป็น แป๊บนึงนะ รายการที่สองมาเป็นเหรียญนี้ครับ เหรียญขอบชนะจนนะครับเป็นตอกกรรมการเป็นเนื้อสองกษัตริย์ครับทองนาคนะลงยาหน้าลงยาส้มนะครับ ลงยาส้มนะพี่นะนี่ฮะโอ้ด้านหลังสามกษัตริย์นะเลขคนเบอร์หมายเลขสองพี่นะรายการนี้เอาไปพี่สองร้อยบาทนะครับรายการนี้เอาไปพี่สองร้อยบาทนะฮะ นี่ฮะมีองค์เดียวนะได้มาองค์เดียวนะพี่นะรายการที่สิบสองนะครับนี่ฮะ ต่อมาครับรายการที่สิบสาม รายการที่สิบสามนะครับ จะมาเป็นเสมาที่ระลึกนะฮะสารพัดรวยของหลวงพ่อพัดนะครับ เสมาสารพัดรวยหลวงพ่อพัดนะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะ เป็นเนื้อทองแดงหน้ากากอย่างนี้ครับนะเนื้อทองแดงหน้ากากนี่นะพี่นะ นี่ฮะด้านหลังเป็นมานี้พี่สารพัดรวย เลขค้นเบอร์สี่เจ็ดเก้านะครับ เลขค้นเบอร์สี่เจ็ดเก้ารายการนี้เอาไปแค่หนึ่งร้อยบาทนะครับหนึ่งร้อยบาทค่าจะส่งสี่สิบบาทนะเอาไปแค่หนึ่งร้อยบาทพอพี่รายการที่สิบสามนะครับ นี่ฮะ นะเย็นนี้ก็มีแบ่งปันสิบสามรายการนะครับพี่ๆนะครับลองเลือกดูที่นะชอบถูกใจรายการไหนก็ติดต่อเข้ามาได้เลยที่ ไอ ดี ไลน์และเบอร์โทรผมได้เลยนะครับ สำหรับนี้ก็ฝากขอบคุณพี่ทุกท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากๆครับ